หนังสือพุทธวจนะคู่มือโสดาบัน ต่อนะครับ คหบดีก็อริยธรรมเป็นสิ่งที่อริยสาวก เห็นแล้วด้วยดี แทงตลอดแล้วด้วยดีด้วยปัญญาเป็นอย่างไรเล่า คหบดี อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมทำไว้ ในใจโดยแยบคาย เป็นสิ่งดีซึ่งปจิต กิจจสมุปบาท นั้นเทียว ดังนี้ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะความ เกิดขึ้นของสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้มีสิ่ง นี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับไปของสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ข้อนี้ได้แก่ สิ่งเหล่านี้คือ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารทั้งหลายเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสฬายตนะ เพราะมีสฬายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ มีภพจึงมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรา โสกปริทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนทั้งหลาย ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์นี้ทั้งสิ้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะมีความจางคลายดับไปโดยไม่เหลืออวิชชา นั้นนั้นเทียว จึงมีความดับไปของสังขาร เพราะมีความดับไปของสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ อันนี้ถอยหลังนะครับ อันนี้ถอยหลังไปนะครับ เพราะมีความดับของชาติ นั้นแลชรามรณะโสกปริเทวะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เพราะความดับของ ความทุกข์ทั้งสิ้น ย่อมมีด้วยอาการดังนี้ คหบดี อริยธรรมนี้แลเป็นธรรมที่อริยสาวก นั้นเห็นแล้วด้วยดี แทงตลอด แล้วด้วยดีด้วยปัญญา คหบดีในการ ในแลภัยเวรห้าประการเหล่านี้เป็นสิ่งที่อริยสาวก ทำให้สงบระงับได้แล้ว อริยสาวกเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยโสตาปัตติองคสี่ เหล่านี้ด้วยอริยธรรมนี้เป็นธรรมอริยสาวกเห็นแล้วด้วยดี แทงตลอดแล้วด้วยดี ด้วยปัญญา ด้วยในการนั้นอริยสาวก นั้นปรารถนาอยู่ ก็ปรากฏ พยากรณ์ตน ด้วยตนนั่นแหละว่าเราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้ว มีกำเนิดสิ้นเดรัจฉานสิ้นแล้ว มีเปรตวิสัยสิ้นแล้ว มีอุบายทุกขปานิ วิบากสิ้นแล้ว เป็น ผู้ถึงแล้วถึงกระแสแห่งนิพพาน มีความไม่ตกต่ำเป็นเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเบื้องเบื้องหน้า ดังนี้แล